สวัสดีครับวันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับเปิด Wi-Fi ของ Canon รุ่น G สามเจ็ดสามศูนย์ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาปกตินะครับขึ้นมาให้มีไฟปกติก็คือไฟ power แล้วก็ไฟ เอ ซี ติดค้างปกตินะครับหลังจากที่เราชาร์จหมึกอะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราทำเกี่ยวกับตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการเปิดนะครับให้เรากดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับ อ่าแล้วนับไฟสีส้มนี้กระพริบสิบสองครั้งนะครับอ่ากดค้างนะครับอ่า กดค้างนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองปล่อยนะครับหลังจากเรากดแล้วนะครับจะมีไฟ power จะกระพริบ ให้เรากดปุ่ม color หนึ่งครั้งนะครับกดปุ่ม color นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยนะครับ เสร็จแล้วรอให้ไฟ power หยุดนิ่งเห็นไหมครับถ้าเราไม่กดปุ่ม color นะครับไฟจะไม่หยุดนิ่งนะครับ ให้ไฟหยุดนิ่งก่อนอ่าเสร็จแล้วเรากดตัว description ของตัว ค่า Wi-Fi ออกมานะครับโดยการกดปุ่มกระดาษค้างไว้สามวินาที นะครับเรากดปุ่มกระดาษค้างนะครับ สามวินาทีนะครับอ่าให้ไฟ power กระพริบเครื่องทำงานแล้วเราปล่อยครับ สังเกตไฟ power จะกระพริบ เครื่องจะปริ้นกระดาษออกมาสามแผ่นนะครับ อ่า แผ่นตัวนี้เราจะเอาไปติดตั้ง Wi-Fi นะครับ อ่าตั้ง Wi-Fi โอเค อ่า สามแผ่นนะครับคราวนี้ Wi-Fi ที่เราจะใช้งานจะอยู่แผ่นที่สองนะครับ อันนี้แผ่นแรก แผ่นที่สองนี่ครับแผ่นที่สองคือตัวนี้ หัวข้อที่เราจะติดตั้งคือ Access Point Mode นะครับคือหัวข้อที่สามตรงนี้ นี่นะครับ Access Point Mode ให้เราไปดูตรงชื่อ เอส เอส ไอ ดี ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือชื่อของ ปรินเตอร์ที่เราจะไปใช้ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ตัวนี้เป็น password คือที่เราต้องใส่นะครับ password คือตรงนี้ เวลาใส่ใส่ให้ตรงนะครับตัวเล็กตัวใหญ่อักษรตัวหนังสือตัว ตัวเลขนะครับ ตัวตัว พยัญชนะก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีตัวเลขใส่ให้ครบตามนี้ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าที่ปริ้นออกมาจะไม่เหมือนกันอ่าตอนนี้เราก็เอาไปใส่ในตัว ตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อนะครับ เราก็ ไปที่แอปพลิเคชันก่อน อ่ะ ครับ แล้วก็เราก็ไปที่ตัว โทรศัพท์ของเรานะครับ อันดับแรกเราต้องไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ ก็คือไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Canon Print นะครับ ค้นหานะครับ โอเค Canon Print เป็นแอปพลิเคชันของทาง Canon นะครับ Canon Print นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ อันนี้ติดตั้งแล้วนะครับ เราก็เปิดได้เลย ถ้ายังไม่ติดตั้งก็โหลดมานะครับ ตรงนี้ เปิดได้เลย โอเค ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องไป ดูตรงนี้นะครับ ให้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน อันนี้เราปิดไปก่อน อ่า อันนี้คือเรามีแอปพลิเคชันของ Canon แล้วนะครับ คือตัวนี้ อ่า คราวนี้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของปรินเตอร์ก่อนนะครับ เราไปที่ Setting นะครับ ของมือถือ แล้วก็เลือก เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเป็น อ่า นี่ครับ สัญลักษณ์ก็คือ อ่า เป็นหมายเลขเครื่อง แล้วก็ลงท้ายด้วย G สามศูนย์สามศูนย์ Series เห็นไหมครับ เราเลือกตัวนี้นะครับ เป็น Wi-Fi ของตัวปรินเตอร์ที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นะครับ กดเข้าไปครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านก็คือตัวเมื่อสักครู่ครับ ที่เราปริ้นออกมา ก็คือตัวนี้ นี่ครับ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ อ่า ชื่อ เห็นไหมครับ สี่ศูนย์ ดี ห้าสอง เห็นไหมครับ เนี่ย ชื่อเดียวกัน เห็นไหม ถ้าชื่อไม่ตรงก็ไม่ได้นะครับ ถ้ามีหลายเครื่องเงี้ย ชื่อตรงนี้ไม่ตรง เราต้องเลือกชื่อ เอส เอส ไอ ดี ตัวนี้ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกัน เห็นไหม อ่า อันนี้ก็ใส่อะไรครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อ่า เราก็ป้อนเข้าไปเลย ตัวใหญ่ U ใหญ่ หก F เล็ก แล้วก็ H J อ่า อันนี้กดดูนะ S เจ็ด M C ห้า C ใหญ่นะครับ แล้วก็ห้าอ่า เห็นไหมฮะ ตรวจสอบอีกทีนะครับ U ใหญ่ หก F เล็ก H เล็ก J เล็ก S เล็ก เจ็ด M เล็ก C ใหญ่ ห้า โอเค กดเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ เชื่อมต่อบันทึก อ่า ตัวเครื่องจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อแล้ว ก็คือ Wi-Fi ตัวเนี้ย คือเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ของปรินเตอร์แล้ว นะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว บางเครื่องนะครับ จะขึ้นว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้คือถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันเป็น Wi-Fi ของตัวปรินเตอร์ มันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ออกจากหน้านี้นะครับ เข้าไปแอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่า ก็คือเข้าไปที่ Canon Print นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเข้าที่ Canon Print นะครับ ให้เราไปที่เพิ่มสลับ นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน นะคืออย่าเพิ่งค้นหานะครับ อยู่ในหน้าแรกนะครับ ขึ้นตัวนี้เพิ่มสลับก่อน แล้วลงทะเบียนเครื่องปริ้นเราก็จะเห็นเป็น เอส เอส ไอ ดี ที่เราเชื่อมต่อก็คือชื่อของ Wi-Fi และมีชื่อปรินเตอร์ขึ้นมานะครับ และมีเลข ไอ พี อยู่นะครับ เรากดติดตั้งก่อน อ่าติดตั้งเสร็จปุ๊บให้เราดูที่สถานะตรงนี้ให้เป็นออนไลน์ แต่ถ้าเป็นออฟไลน์คือเราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นออนไลน์ อันนี้คือถูกต้องพร้อมใช้งาน นะครับ พอออนไลน์เสร็จนะครับ เราก็ทำการ เรียกรูปถ่ายเข้ามาสั่งปริ้นได้นะครับ อ่านี่ครับสั่งปริ้นได้ นะฮะอืม เราก็เรียกมาเลย นี่ครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าการพิมพ์ต่างๆ พวกนี้ได้เลยนะครับ อ่าเรื่องขนาดกระดาษ เอ สี่ อ่าหรือว่าสี่คูณหก ปริ้นไร้ขอบมีขอบอ่า นะครับ สามารถตั้งได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ชนิดกระดาษ เอ สี่ เลือกธรรมดามันจะได้เร็ว ครับ พอได้แล้วก็ back กลับคืน back กลับคืน ก็ไปที่หน้าตรงนี้ อ่า อ่าตรงนี้ครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยก็สั่งพิมพ์ได้เลย ครับอ่ะอันนี้เครื่องก็จะพิมพ์กระดาษ ถ้าเป็นเอกสารนะครับที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ Word ต่างๆ ก็ไปเลือกในหัวข้อเอกสารนะครับ ในในตัว แอปพลิเคชันได้เลย อ่าตอนนี้ก็สั่งพิมพ์ได้ ก็ การเชื่อมต่อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ง่ายๆ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสามเวอร์ชันล่าสุด อ่าอันนี้ อันนี้ถ้าต้องการความละเอียดก็ตั้งค่ากระดาษให้เป็นแบบสูงนะครับ อันนี้คือปริ้นแบบเร็วปริ้นธรรมดานะครับ นะครับภาพก็จะออกประมาณนี้ อาจจะมีเส้นบ้างริ้วรอยบ้าง อ่ะก็ ประมาณนี้ครับ